ผู้อ้วนขับไปผู้ใดฉันเอง
มาเท่าไรป่ะครับครับ
สวัสดี
อ่า
เอ อ
เอออะไร <laughs> แวบที่หายแล้วแวบที่หายแล้ว
เอาหายแล้ว
เอาหายแล้ว
<laughs> หายแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้หมูเทกับหมูแอมมาเที่ยวชัยภูมินะครับมาเบิ่งบ้านเก่าหมูเทอยู่มาตั้งแต่น้อยตั้งแต่ยี่ตั้งแต่เด็กน้อยเลยนะหมูแอมเกือบยี่สิบปีเราอยู่หลังนี้มาครับสิพาเบิ่งว่าสิ
อืม มีมีแต่ป่าอ้อยเนาะ
นี่แต่ป่าอ้อยครับชัยภูมิครับเบิ่งอืม
เดี๋ยวจะถึงบ้านหนูเท่แล้วนะทุกคนไม่ได้มาโอ้โหกี่ปีแล้วเนี่ย
อืม มันสองปีมั้ง
เออ
ครับที่ปล่อยล่างมานะครับ
เออ
ไปเบิ่งกันว่ามันสิเป็นยังไงครับผมยังอยู่ปะ
โอเคยังอยู่
ยังอยู่ไหมไปไป
ไป
ทางเก่านี่ครับทางเก่านี่
เข้าเลยเหรอ
จอดทางเก่าครับแมนครับผม
คิดถึงบรรยากาศเก่าๆเลยอ่ะ
หมวยว่าเคยมาใช่ไหม
อ้าว
เออเคยมานี่หว่าเออไปไปไปเบิ้งก่อนครับ
อ้าว อ้าว อ้าวเอาใครมา
มามามีแต่หมวยแอมนี่แหละมา
ใคร
มีแต่หมวยแอมนี่แหละ
ฮะ
มาครับ
บ้านหมูเท่นะทุกคน
หมวยแอมมึง มึงครับ อือหือ ล็อกไปเลยหมวยแอม
ล็อกเหรอ
ล็อกครับ
อันนี้หมูเท่อยู่กี่ปีเนี่ย
จะปหกครับ
ปหก
ใช่ครับ อือหือล็อกหมดเลยครับ ต้องไปดูหลังบ้านมา
เออไป
หลังบ้าน
เข้าได้ไหม
ข้างหลังก็ล็อกหมดแล้วครับผมแต่ก่อนก็นอนนี่แหละครับนอนนี่เคยนอนเนี่ย
หืม
ข้างหลังนี่นอนอยู่นี่แหละใช่ครับแต่ก่อนมันจะทำ
ใช่เหรอ
เป็นที่สูงๆไว้ได้ท่าน เป็นบ้านหลังสองเป็นชั้นสูงๆไว้นะครับเราก็นอนนี่
อ๋อ อื ม แต่ก่อนนี้เป็นโรงสีไหมเนี่ย
แม่ครับลุงสีครับ รายการมาครับของน้ำยังยังได้อยู่อยู่บ่ของน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ที่เราอาบน้ำด้วยกัน
เฮ้ย
<laughs>
โอ้ครับนี่ก็ บ้านล็อกนะครับเขาไม่ได้ครับผม
อืม
เดี๋ยวเข้าไปหวัดดียายไปเหมือนไป
โอเค
ไปหวัดดียายไป
โอเค
ไป
ไม่ได้เจอยายมา
สองปี
สองปีแล้วนะคะ
ใช่ครับปีครับปีครับ
เดี๋ยวโมเทจะไปหายายกันทุกคน คิดถึงบ้านไหม
คิดหอดอยู่ครับคิดหอด
เฮ้ยเหมือนจะร้องไห้เลย
เฮ้ยไม่ร้องไม่ร้อง
สวัสดี
ยังนะ
ป้าผู้อ้วนขับ
โอ้อ้วนครับก็ท่านโอ
ไป้ผู้ใดฉันเอง
มาเท่าไรป่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
พูดเนี่ย สวัสดี
อ่
เออ
เออ
า
อืม
เขียวขึ้นมาติ
หืม
ว่าเขียวขึ้นมาคือผ่านตะเสาแถมาตอนไหน
อาจจะโดนแล้วมาในหมู่บ้านนี่แหละ
ติ
ครับ
ว่าอยู่ใส่นอนอยู่ใส่
อยู่นั่นนั่นแกงคอครับอืมสบายดีอยู่ป่ะ
สบายดีผัวเผาหน่อไม้ไว้พอดีโปกไว้
พอทำไมครับอืมในการ
อ๋อ
พุ่นล่ะอบหน่อไม้ไว้
ในการครับ คิดฮอดอยู่ป่ะคิดฮอดอยู่ป่ะ
คือหอดตอนย้าอยากไปเห็นบ้านไว้อยู่
<laughs> ไปอยู่ป่ะ
อยากไปเบิ่งไข่ขัดแตกมาหับก็ได้
อยากไปเบิ่ง ครับเดี๋ยวไปครับมาครับ เอออะไร <laughs> แวบที่หายแล้วแวบที่หายแล้ว
เอาหายแล้ว
เอาหายแล้ว
<laughs> หายแล้ว ไปเบิ่งบ่ค่ะบ้านใหม่
อยากไปเบิ่งอยู่
อืม
อืม เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปครับ อืม
ไงคะคุณยายยายได้ดูหมูเท่ไหมได้ดูช่องหมูเท่ไหม
ดูคลิปอยู่บ่เบิ่งคลิปว่า
เบิ่งประจำตัว
เบิ่งประจำนี่
นี
เอฟซี
่
ตัวยงน่ะนี่มันมีมีภาษาพร้อมนี่
<laughs>
โอ้มีฮอด TikTok
มีเบิดทุกอย่างตัว
โอ
ก็เบิ่ง้บักหำได้ล่ะ
นะ
นี
TikTok
บ่ TikTok ก็มี
่ อ๋อมาดูหมูเท่โดยเฉพาะ
TikTok
ให้กดให้บ่กดให้บ่
<laughs>
เบิ่งหั่นผู้สาวทหารขึ้นก่อนหมู่เลย
ว้า
นี่โอ้โหติดตามพร้อมเนาะ
ติดตามพอ
โอ้นี่พ่อเฒ่าได้เนี่ยพ่อเฒ่า
พอละ เบิ่งอยู่
เบิ่งคลิปกับพ่อเฒ่า
เนี่ย <laughs> รอขึ้นมายายรอขึ้นปะรอขึ้นไหม
ว่า รออยู่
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 <laughs> ก่อนจะจอยบอกขอยาย
จอยๆละ
ยารูปหมูเทมาให้เบิ่งหมู่แอม
อ่ะ ไหน อุ้ยโทษเหรอนี่
ใช่ตั้งแต่เด็ก
ไหนเอาเอาลองเทียบเทียบเทียบหน้ากันดิ
ไหนวะ
โอ้โหทำไมเธออ้วนจัง โอ้ตุปุน่ารักมากเลย
โอ้โห
สามเดือนเก้ากิโล
ไหนก่อน สามเดือนละ
โอ้โห
ยายอุ้มไทยหลวก
เท่ปะ
เอ้ยเธอเหรอนี่
ใช่ครับ เท่ปะ
ทำได้สามปีเนาะ
ครับ
เป่าบุญกินของมันเมื่อใดไฟบ่มาจ้ะ นางไห้อยู่
อ้าว
เป่าบุญกินบ่มาไฟดับ
ให้ให้ยัง
ไห้ว่าซั่น
อืม
ลูกทอบอลูกอีสาน
บอยนักเรียนในสิบเนี่ย
เหรอ
ตอนนี้เป็นนักเรียนในสิบนะครับ
ไหนป้าคือรอแท้
รอมารอมา
รอมีผู้สาวบางอย่างนั่นน่ะ
บ่มีครับบ่มี
ฮะ
บ่มีครับบ่มีครับบ่มีอืม
มีผู้สาวหรือเปล่า ยายภูมิใจในตัวหมูเท่ไหมคะวันนี้
อืม
ภูมิใจตัว
ภูมิใจปะ
นี
หลานได้ดี่ไหมหลานได้อยู่บ้านไหมก็ดีใจตัว
เออ เออ อืมอืม
<laughs> โอเค
ดีใจเอาหลานก็
อืม
เราเข็นรถเบนซ์เลยนะครับ เห็นเบนซ์แล้วนะเห็นแล้วนะ
เห็นแล้วนั่งแล้ว
เราก็ได้ขึ้นที่แล้วถึงแล้วรถ
นี่ขึ้นขี่แล้วเด้
เออ
เบนซ์ก็ได้
เรือแต่บ้านใหม่ท่านไปอยู่
เออ เห็นแต่บ้านใหม่นะฮะนะ
ยังแต่บ้านใหม่แต่ว่าท่านได้ขึ้น
โอเคครับเดี๋ยวพาไปบ้านใหม่นะฮะครับ
โอเค
บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
ไอ้ฝาก
เอฟ ซี หน่อยยายเฟืองยายเฟืองก็คิดฮอดอยู่ยายเฟืองคิดฮอดด้วยนี่ บ๊ายบาย
<laughs> บายค่ะ
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
ไปอีกแล้ว
<laughs>